สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้มาชมสวนครูยงยุทธนะครับ ซึ่งได้ลงฟักทองประมาณ 1,800 ต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังออกดอกออกผลนะครับ วันนี้ก็เพื่อที่จะมาผสมเกสรให้กับฟักทองนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วครับ ฟักทองก็ออกทุกเครือนะครับ ทุกเครือทุกเถาเลยนะครับ ลูกละหนึ่ง เครือละหนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้สวยงามมากครับ สวยงามมาก ประมาณ 1,200 1,800 ต้นนะครับ ในพื้นที่ 3 ไร่นะครับ และส่วนหนึ่งก็คือได้ปลูกพริกนะครับ รองรับไว้แล้วนะครับ ประมาณ 2,500 ต้นนะครับ ที่อยู่ระหว่างฟักทองนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ สวยมากเลย นี่ลูกฟักทองนะครับ กำลังออกนะครับ ก็จะผสมเกสรนะครับวันนี้ ผสมเกสรช่วยแมลงนะครับ เพื่อที่ให้มันผลดกผลติดนะครับ ตัวนี้ลูกสวยมากครับ ใครอยากดูนะครับ มาดูที่สวนครูยงยุทธนะครับ อยู่ที่บ้านหนองคู ตำบลหัวงัวนะครับ อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในพื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่นะครับ ก็ได้ปลูกหญ้า 6-7 ไร่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะลงฝรั่งประมาณ 1,200 ต้น ตัวนี้ฟักทองนะครับ ลูกโตก็มีแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ ตลาดมีครับ ตลาดมีนะครับ ตอนนี้สวยมากนะครับ แวะมาชมได้นะครับ บางลูกบางตัวนะครับ สวย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพริกนะครับ ระหว่างพริก ระหว่างต้นก็ได้ปลูกพริกนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มสวยแล้วนะครับพริก อีกไม่นานก็ฟักทองหมดก็ดูแลพริกต่อนะครับ มาดูได้นะครับ มาดูได้ครับ ขอบคุณครับ